ค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ไหนยังไม่รู้เลยนะคะ ตอนนี้เรากินข้าวอยู่ที่ในรถนะคะ เรามาเที่ยวที่ราชบุรีนะคะ เดี๋ยวเราจะ กินข้าวเสร็จ กินข้าวก็ ง่ายๆนะคะ กินในรถไม่ต้องออกไป เจอผู้คน เนาะตอนนี้
สวนผึ้งราชบุรี
สวนผึ้งอ่ะสวนผึ้งเหรอพ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขางู
เขางูเออเขางูราชบุรีนะคะตอนนี้ เราเพิ่งมาถึงนะคะ สอนกอกสวัสดีช่องสอนกอกนะคะช่องสอนกอกซิตี้ทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ตอนนี้สอนกอกพามา อยู่ที่เขางูราชบุรีมาครั้งแรกนะคะตอนนี้เรากำลัง กินข้าวเที่ยงกันนะคะตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วมึงออกมาตั้งแต่เที่ยงนะคะ ออกจากบ้านมาเที่ยงมาถึงที่นี่ประมาณบ่ายสองโมง กว่าๆแล้วล่ะเนาะข้าวเที่ยงกันนะคะง่ายๆซื้อมาจากร้านเจ็บ เติมน้ำมันก็ กินในรถเลยเดี๋ยวเราก็จะพาท่านผู้ชม เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามช่องสอนกอกนะคะจะพาขึ้นไปเที่ยว เขางูอุทยานเขางู เนาะเขาเรียกกันอย่างนี้หรือเปล่า
นกขึ้นได้ไหม
สักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอเวลากินข้าวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดิน ชมบรรยากาศข้างนอกแล้วก็ว่าจะเป็นยังไงติดตามไปด้วยกันนะคะเพราะว่า ครั้งแรกนะคะครั้งแรกที่ได้มาราชบุรีของสนกอกซิตี้เนาะ พามาเที่ยวเขาก็เป็นเขา เนาะเดี๋ยวไปชมกันนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งทานข้าวก่อนนะคะ
เหมือง
หันหน้ามาหน่อยกินข้าวนะเรียกท่านผู้ชมกินข้าวกันนะคะ กินข้าวกัน โอเค
ไม่เอา เจ็บ พอละ
ไข่เจียวง่ายๆ
ไปหยุดนะ
อะไรอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานเขางูจังหวัดราชบุรีนะคะเรากำลังจะเดิน พาเพื่อนๆไปนะคะตอนนี้เป็น ลานข้างล่างนะคะลานข้างล่าง เป็นร้านค้าในลานข้างล่าง เนาะ มาครั้งแรกนะคะเพื่อนๆมาครั้งแรกเลยพาเพื่อนๆมา อุทยานเขางูเขาเรียกว่าอุทยานเขางู นะ นู่นนะคะเป็นเขาหิน เขางูเห่าด้วยนะ เขา ก็จะมี คนเล่นดนตรีให้เราฟังด้วยนะคะ
เซ็นมายังจ้า
เซ็นมาแล้วค่ะไป
เข้าได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดคัดกรองเลยเพื่อนๆค่ะ
ค่ายเดียวกันครับเยพิพัฒน์นะครับจากพี่ดอนสรเบียบตอนนี้ก็
<laughs>
ป่วยติดเตียงอยู่นะครับ
อ๋อ
ก็ขอให้เขาหายไวๆนะครับเป็นพี่ชายที่แสนดีคนหนึ่งขอบคุณครับ
เออ นี่ก็เป็นโครงการ โครงการร่วมบุญ
เรียนเก่งๆนะครับ
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆลมเย็นมากๆเลย
สบายนะ นะครับห้องน้ำเชิญด้านในเลยนะครับร้านอาหารก็นั่งรับประทานอาหารด้านในนะครับนั่งเครื่องดื่มอาหาร
สวยมาก เป็น เขาเนาะเป็นเขาแบบ สูงๆเป็น
วิวสวยสดงดงามจริงๆนะครับ
จอมๆเลยอะ แหลมแหลมจอมจอมแหลมแหลม
เชิญด้านในเลยนะครับโต๊ะ ยังว่างอยู่นะครับแต่ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเต็มตลอดเวลาเลย
ต่างกับเขาทางบ้านของสนกอกนะคะ
นะฮะฝั่งนี้ก็ทานข้าวร่วมชมวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับโอ้บรรยากาศไม่ต้องไป
จะต่างกันมากเลยคือเป็นเป็นเสาที่เป็นแบบ สูงสูง เหมือนเป็นจอมเหมือนเจดีย์ยังไง
นอก
ประมาณนะคะ
เนี่ยนะครับ
นี่ก็ บรรยากาศที่
ก็เชิญนะครับ
ทุกคนเขามา
ร้านไหนก่อน
รับอากาศหนาวๆกันนะคะของราชบุรีเนาะ มาครั้งแรกของเรานะคะอุทยานหิน
ด้านในนะฮะ
เขาเรียกว่าอุทยานหินเขางูนะคะ
ท่านผู้ใหญ่ ไม่เห็น
ที่เด็กๆกำลังถ่ายรูปกันอยู่เนาะ
ยุ่งเลย
นะคะเป็น ให้ถ่ายรูป เป็นที่ถ่ายรูปเป็นจุดแลนด์มาร์คของ นี่เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แต่เขานี่สวยมากเลยเขาแบบ เหมือนเจดีย์อ่ะ ครั้งแรกที่เห็นเป็น อะไรที่แบบแปลกตาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ย้อนแสง ก็เหมือนกับแบบว่ามันเป็นเขา เป็นเขาเหมือนกับเขาเขาระเบิดหินเอาหินแล้วมันเป็นเป็นเหมืองเก่าอ่ะประมาณว่านะ ถ้าถ้าให้สารกอกเดาเนาะเหมือนกับเหมืองเก่าไว้ง่ายแล้วตรงกลางที่เขาเอาเอาดินเอาหินออกเนี่ยก็จะเป็นน้ำเป็นน้ำขัง ก็จะมีให้คนไป ปั่น ปั่นเรือ พาเด็กๆลงไปเล่นเนาะ สวยก็เป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขา ครั้งแรกที่มานี่คืออุทยานเขางู เขาเรียกกันอย่างนั้นเนาะ นี่เขาจะเป็นจักรยานน้ำยี่สิบบาท แล้วก็ให้อาหารปลา นะคะ ลมเย็นสบายมากเลยเพื่อนๆจ๋า ครั้งแรกที่เป็นได้ออกมาต่างจังหวัดที่แบบรับลมหนาวอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินลงไปท่าน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นทางรถวิ่งไปได้ นะคะ สูงชันมากๆเลยหิน ปลานะคะนี่ ที่ใครก็ซื้ออาหารปลามาให้อาหารปลาก็ มองเห็นหรือเปล่าคะตะเพียน ก็จะเป็นปลาตะเพียนเนาะ นี่ใกล้น้ำมากๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็น ถ้าน้ำไม่ขึ้นนี่ก็น่าจะเป็นทางตรงนี้นะคะเป็นทางที่รถวิ่งไป อ้อมเขาขึ้นเขาไปไหนตะไหนได้ไปเดินเที่ยวข้างบนได้คิดว่าเนาะ ค่ะ สวยงามอีกที่หนึ่งอยู่นะคะแต่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่แบบไม่ได้กว้างมากเนาะ จะเป็นแบบ เวิ้งเวิ้งหนึ่ง นะคะจะ ภูมิใจเสนอให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันเนาะนี่เขาทางราชบุรีนะคะเขาจะเป็นเขาแบบเนี้ย เขาเหมือนเขาเจดีย์ เป็นล้อมรอบเป็นเป็นแอ่งว่าไงเป็นแอ่งน้ำ อืมแล้วก็มีอีก อีกด้านหนึ่ง พวกสำหรับพวกปีนหน้าผาก็มีนะ เขาเขาเขาปักปักปักหมุดไว้ โอ้ยชันมากๆเลย นี่นะคะเห็นไหมถึงจอมไหม โอ้ โอเค ภูมิใจเสนอพาเพื่อนๆออกมาเที่ยวต่างจังหวัดวันนี้เป็นวันหยุด ยาวประมาณสามวันนะคะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็คือเป็นวัน พ่อรอห้าของเรานะคะเอ้ยไม่ใช่ โทษทีโทษทีมันเป็นวันพ่อในหลวงรัชกาลเก้าของเรา ห้าธันวามหาราชนะคะ พาเพื่อนๆออกมาชม วิวทิวทัศน์ต่างจังหวัดเนาะ นี่นะคะดอกดาวเรืองที่ทำให้พ่อเรานะคะวันห้าธันวา รับลมหนาวกัน ตรงนั้นก็จะเป็นตรงที่เซลฟี่กันนะคะเพื่อนๆก็จะเป็น คนยืนเต็มเลยเราก็เอาประมาณนี้นะคะเราจะไม่ขึ้นไปนะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่ไม่ได้กว้างมากแล้วเป็นลานแล้วก็เป็นหินล้อมรอบน้ำเนาะ
ครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอให้เล่นเก่งๆนะครับขอบพระคุณครับ สว่างก็
ถ่ายรูป
อย่าป้องใจ
นี่ก็เป็น ช่วยสมทบทุนรักษาของพี่ดอนนะคะ ดอนสารเบียบนะคะ
อ๋อขอโทษทีนะครับ
ที่เขากำลังป่วยอยู่นะคะ
คราวหน้าฮะตอนนี้เรา
ก็ช่วยกันทำบุญนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะมี
สำคัญ
เพื่อนๆร่วม มาร่วม
บอก
ทำบุญกันเยอะแยะเลยพี่น้อง
<laughs>
ลิงเนาะ รู้เห็นลิงเพียบเลยน้อย
ตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานเขางูนะคะ
โอ้ไม่มีอะไรแล้วออกเยอะเลย
สวนสาธารณะ
ถ้ำผา ว่าจะเข้าไปนะคะมีจะมันจะโผล่ลิง
เออ
ลิงไง
อือหือ
เนี่ยดูดิ
แล้วลิงเยอะลิงเยอะ
ก็จะโคมขายก็รำคาญแล้ว ให้แม่ขึ้นนั่ง
นั่นมีอะไรวัว มีวัวด้วยอ้าว
มาอยู่อะไรตรงนี้เนี่ยอยู่เป็นเพื่อนลิงเอ้ยมันจะข้ามถนนนะพ่อ
วัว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 นม
อืม จะข้ามถนน
หันไปใส่วัวหน่อยดีฝน
อืม
แต่มัน ขับรถวนเขาอยู่นะคะวนเขาดูลิง เหมาะสำหรับกับปั่นจักรยานมากเลยกับ กับวิ่ง อืม มันก็ระวังคนคนคน อย่าเพิ่งมานะคน อือหือ ร้านอาหารไหนอุทยานเขางู นี่คือเขางูจังหวัดราชบุรีนะคะ อุทยานเขางู ลิงทั้งทั้งเขาเลยมีแต่ลิง เลี้ยงลูกกันนี่นี่เป็นฝูงฝูงเลยเดินอยู่
มองเห็นน้ำเนี่ย
นั่งอยู่
โอ้มีหน้าผา
เออเป็นน้ำเนาะเออ
ไม่ดูข้างหน้าด้วย ลิงไก่
มองไม่เห็น เป็นเป็นแอ่งน้ำอ่ะเป็นเหมืองอ่ะเป็นซอก
ถ้าถ้าลงไปแล้วลิงจะกำเลยเนี่ย
อืม เป็นเหมืองเก่า เป็นเหมืองที่เขาระเบิดหิน
โอ้โหข้างหน้ายิ่งเยอะเลยเว้ย
สองข้างทางเลยว่ะ
อืม คนก็เอาข้าวโพดเนาะมาคอย บริการ ให้อ่ะ
ต้องระวังนะฝั่งสวนมันจะไม่รู้มัน
ค่อยๆไปหน่อยพ่อ ค่อยๆไป ไปเลยเจ้าหนูเอ้ย เต็มเลยเนี่ย ก็เขาเอาอาหารมาให้ไง มันก็เลยมาออกมาอยู่ถนนนี่ไง อืม แต่ถ้าเขาไม่เอาเอาอาหารออกมาให้ในลิงมันก็ไม่ออกมาอย่างนี้นะ มันก็จะอยู่ข้างในห้อง
โอ้โหข้างหน้าเต็มถนน
ว้าว ระวัง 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 โอ้ย ฝูงนี้ใหญ่จังเลยอ่ะ ยายระวังนะยาย ระวังยายนี่ก็พอทน <laughs> ได้ยัง
ออกเลยกลับเลย
รถ
มาเปิดมามาขี่แล้วกลับกลับกรุงเทพเลย
อ้ายระวังเด้อ
เฮ้ยมัน
ไปยังวะ ไปหรือยัง ไปหรือยัง อืม
ดูกระจกข้างหน้าดิกระจกเงา ไม่มีไปเลยพ่อไปเลยไปเลย
อืม ไปเลยนะฉัน เดี๋ยวมา ใกล้ล้อรถนะ
ทับมันเข้าแล้วเป็นเรื่องอีกบาปกรรมอีก
อ่า อืม ดูดิเขาให้อาหารมัน คันไหนที่ให้ก็ไปจุ๊บคันนั้นแหละพ่อระวังเบาหน่อยเบาๆหน่อยเดี๋ยวมันวิ่งกลับ อืม เออ เอาเอาอยู่ตรงนี้อย่าไป มันมันรอรถคันนี้ ไปหรือยังวะ อืม ไปไปเจ้าลิงเอ้ยถอยไปถอยไปบีบแต่หน่อยก็ได้วะ พ่อระวัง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 
อะไรวะ
ข้างนี้ ขึ้นไปนะเขาบอกว่าเราต้องกลับรถไหมพ่อกลับทำไมอย่างนั้นนะ อืมเอาเลยมาทางนี้ก็มาทางนี้แหละมาแล้วจะออกปากอยู่แล้ว
แล้วก็สถานที่ใช่ไหม
เดี๋ยวไปยูเทิร์นกลับเอา
แล้วเรารู้ทางหรือเปล่า
นี่ก็เป็นเขา
เฮ้ยเฮ้ยมึงมีผีป่ะ
เขาเส้นเดียวกัน
ไปดูทาง
ฮะ
ไปดูทาง
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถ้ำเนาะนี่ไงที่เขาบอกว่าเป็นถ้ำนี่นี่เออนี่แหละนี่
เนี่ย
นี่
เออต่องี้ไหม
นี่นี่ เป็นถ้ำข้างบนนี่ นี่
อันนี้ถ้ำหญิงเขาง
เออ
ู
เป็นถ้ำ
ไปเหอะ ไปเหอะจังหวะมันไม่ได้แล้วอะไปเหอะ
อืม
ข้างหน้าไงต่อข้างหน้าได้
อืม
เอาเหรอ
นี่ไงจอข้างหน้าได้เออได้ได้
เอาป่ะ
เออพ่อได้อยู่ได้อยู่
จบดิ โอ้ขี้ก็มัน
ลงจากรถมาทำไมรถทำไมลิงมันวิ่งมาเป็นฝูงเลย <laughs> ดู ดูน่ะ วิ่งขึ้นเขานั้นเลย จะกล้าไปไหมเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปเนาะปางยืนนะคะปางปาง ให้พรหรืออะไรสักอย่างหรือปางอะไรสัก ปางประธานพรเออใช่ใช่ปางประธานพรเนาะเพื่อนๆ นี่ก็จะคือเป็นทางเข้าของวัดถ้ำเขางูนะคะเป็นอุทยานเขตตรงนี้ก็จะเป็น ติดถนนเลย ทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็นติดถนน นะคะ ติดถนนเส้น ราชบุรีนี่แหละไม่รู้ไปทางไหนเราก็มาครั้งแรก นะเป็นคือทางเข้าคือติดถนน เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะคะเป็นศาลเจ้าพ่อเขางูเนาะผู้คนก็มากราบไหว้ นะคะ นะคะ ศาลเจ้าพ่อเขางูเนาะอยู่ตรงข้างหน้าเลย <laughs> ค่ะ ค่ะชุดชุดชาเทียนยี่สิบบาทเดี๋ยวเราก็ ขาลงเรามาเราค่อยมากราบไหว้ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป ข้างบนที่ถ้ำกันก่อนนะคะ นี่ ฮะ ไปทางนี้ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ต้นพุทรา นี่ต้นพุทรานะเนี่ยเนี่ยกำลังออกลูกเลย พุทรา นี่ก็จะเป็น บ่อน้ำเนาะ บ่อน้ำ ตรงนู้นนะคะเป็นถ้ำอ่ะก็มีคนขึ้นไปเดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปเนาะ นี่เป็นบริเวณ ทางเข้า เนาะ ทางเข้า พระพุทธฉายถ้ำฤาษีเขางูเมืองราชบุรีนะคะเป็นพระพุทธรูปปางปฐมเทศนาและแกะสลักหินภายในถ้ำเขา ถ้ำฤาษีเขางูมีขนาดสูง สามจุดสี่เก้า เมตรหลัก ฐานนี้ถ้ำฤาษีเขางูเรื่องพระ ปุณณเถระ เรื่องพระพุทธพระพระปุณณเถระไทยที่เป็นพระอรหันต์ องค์แรกที่มีตอนหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จมาประทับที่ถ้ำฤาษีเขางูราชบุรีนี้ เมืองทอง สุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิในสมัยนั้น ก็อ่านเอาตามอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ อนุตตรสัมโพธิญาณแล้วยี่สิบเก้าพรรษาหรือประมาณ สองพันห้าร้อย ห้าสิบ ปีกว่ามาแล้ว ค่ะนี่เพื่อนๆนี่ก็จะเดินทางขึ้น ขึ้นถ้ำนะคะ ขึ้นถ้ำ ที่ไป ถ้ำฤาษี เนาะ เดินตามพวกเขาไป ข้างบนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมกัน ครั้งแรกนะคะลิงเยอะมาก ครั้งแรกมาก ครั้งแรกที่เราได้ มาใน วันที่วันเป็นวันหยุดเนาะ ดูสิ เต็มต้นไม้เลยเพื่อนๆค่ะ นี่ ลูกเล็กเด็กแดง โอ้โหเต็มเลย ค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในถ้ำนะคะ นี่เป็นพระพุทธรูปแกะสลักไม้นะคะ ค่ะ นี่เป็นบริเวณภายในถ้ำ ภาพถ้ำฤาษี นะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องราวประวัตินะคะก็จะมี พระรูปของ เจ้าลูกเธอองค์พาเนาะแล้วก็ นายหลวงนะคะ นายหลวงกับสมเด็จย่าเนาะ มาสมัยก่อนสมเด็จประภาส ถ้ำฤาษีเขางูนะคะ วัดลาดสิงขร ตำบลเกาะพลับพลาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนาสองสองสี่ สองสี่ อะไรอะ สองสี่เก้าแปดนะคะ ท่านผู้ชม เนาะ นี่ค่ะ หลวงพ่อฤาษีเขางูหน้าตาคล้ายๆฝรั่งมากเลยเนาะ ใช่ไหมองค์ที่เขาเรียกหลวงพ่อฤาษีเขางูด้วยเหรอ นะคะ บริเวณในถ้ำก็ไม่ใช่ ใหญ่โตอะไรมากมายนะคะ นะคะก็มีอยู่ประมาณเนี้ยเนาะ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกัน แล้วก็ออกมา เก็บบรรยากาศ ให้ท่านผู้ชมได้ ชมด้วยกันเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็น บริเวณในถ้ำโถง แห่งนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโถงหนึ่งเนาะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะหลวงพ่อ ขอลูกได้ถ่ายทอด ผู้คนได้ ชมได้มากราบไหว้ท่านนะคะ เป็นบุญเหลือเกินยิ่งนักที่ลูกได้ มาราชบุรีครั้งแรกนะเจ้าค่ะ ขอให้เทปนี้ของลูกให้มีผู้ติดตามปังๆขึ้นไปเลยนะคะ ที่น่าเข้ามาค้นหาเข้ามากราบไหว้เนาะ ค่ะก็ ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆเนาะ นี่ก็คือถ้ำฤาษีเขางูเนาะ ที่สนกอกได้ พาท่านผู้ชมได้มา เที่ยวมากราบไหว้หลวงพ่อท่านวันนี้นะคะ ค่ะและตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะ อีกจุดหนึ่งที่ผู้คนก็มากราบไหว้อ๋อในทางนี้ก็เป็นทาง อีกถ้ำหนึ่งเหรอ เอออันนี้ก็อีกรูถ้ำหนึ่ง ทึบ นี่ค่ะอ๋อนี่คือถ้ำฤาษี ขออนุญาตนะเจ้าค่ะ นี่ค่ะอ๋อนี่ที่ว่าเป็นถ้ำฤาษี ก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ มีลงสี หลายตนอยู่เหมือนกันนะคะ นะคะเพื่อนๆเก็บ คนที่มากราบไหว้ก็ จะมีของนำมา เซ่นไหว้เนาะ ก็จะเป็นถ้ำงูก็จะเป็นงูเห่าเนาะ พญาต่างๆแล้วก็ไม้เท้านะคะที่จะมาถวายหลวงปู่ ฤาษีเนาะ สองตนเนาะ นะคะแล้วก็จะเป็นบริวารของท่านองค์เล็กๆที่คน นำมา เซ่นไหว้หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ค่ะ นี่นะคะก็นี่ ภายในถ้ำ ก็จะเป็นแบบเหมือนกับเป็นกระเดิบเป็นหลืบลงมาอีกห้องหนึ่งเนาะ ไม่สังเกตไม่เห็นเลยนี่เป็นบันไดขึ้น เมื่อกี้เราเกือบจะออกข้างนอกแล้วนะคะ นี่พระโบราณเหมือนกันนะองค์ข้างหลังนะเพื่อนๆ นะคะ เป็นปางเหมือนเหมือนสมัยโบราณเลย แต่ไม่รู้จักชื่อ ท่านเนาะเป็นพระองค์ ปูนแดงและข้างหลังก็จะเป็น น่าจะเก่ามากในสมัย โบราณจริงๆนะดูจากหน้าตาแล้ว นะคะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นบรรยากาศ ถ้ำเขาฤาษีเนาะ ก็ได้ขึ้นมาเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยกัน ถ้ำ เขาฤาษี แห่งราชบุรีนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ขึ้นมาณบริเวณนี้คือเป็นทางเข้านะคะเป็นทางเข้าติดถนนใหญ่เลยข้างในก็จะเป็น เขารอบเขาขี่รถรอบเขาเลี้ยงลิง นะคะ ตอนนี้เราก็จะลงไปแล้วนะคะเป็นบันได ชันแต่ไม่ได้สูงมากเนาะก็พอเดินได้ นะคะ ถ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมประมาณนี้นะคะ ก็ เป็นวันหยุดวันพ่อแห่งชาติเนาะ วันนี้ได้มา ออกมา เที่ยวเขาอีกวันหนึ่ง ของการที่เอ้ย หนาว เป็นวันหยุด ห้า วันที่ห้า ธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาติอยู่แล้วเนาะก็วันนี้ก็รำลึก รำลึกถึงพ่อทุกคนนะคะ ยังไงก็สอนกอกวันนี้ได้พาเพื่อนๆออกมาชมบรรยากาศข้างนอก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าชอบคลิปนี้นะคะ พาเพื่อนๆออกมาต่างสถานที่อีกวันหนึ่งเนาะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากเลยลมเย็นสบายนะคะต่างจังหวัดก็คือจะหนาว หนาวไม่อากาศไม่ร้อนร้อน แดดออกแต่มันไม่หนาวมันไม่มันไม่ร้อนเท่าไหร่มันมีลมนะคะเพื่อนๆ หนึ่งวันที่ได้ออกมาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคะยังไงฝากเพื่อนๆ สนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสอนนกอกด้วยนะคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนตรงไหน ฝากเพื่อนๆ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย้อนแสง